เอาละครับคุณผู้ชมคณะกรรมาธิการการสาธารณสุขวุฒิสภาครับมีการจัดสัมมนานะครับเพื่อยกระดับทันตสุขภาพของคนไทยนะครับโดยเมื่อวันที่ 5 พฤศจิกายนที่ผ่านมาครับทางคณะกรรมาธิการการสาธารณสุขวุฒิสภานะครับร่วมกับคณะอนุกรรมาธิการพิจารณาศึกษาด้านทันตสาธารณสุขไทยวุฒิสภาจัดสัมมนานะครับเรื่องการปฏิรูประบบทันตสาธารณสุขไทยกับร่างพิจารณาศึกษากรมทันตสุขภาพโดยมีนายเจตศิรัธรานนท์นะครับประธานคณะกรรมาธิการการสาธารณสุขวุฒิสภาและนายพิทักษ์ชัยเจริญประธานคณะอนุกรรมาธิการพิจารณาศึกษาด้านทันตสาธารณสุขไทยวุฒิสภาพร้อมด้วยนางสุนีจึงวิโรจน์นะครับรองประธานคณะอนุกรรมาธิการคนที่ 1รองศาสตราจารย์พลเอกไตรโรจน์ครุฑเวโชนะครับรองประธานคณะอนุกรรมาธิการคนที่ 3และผู้แทนจากหน่วยงานด้านทันตกรรมจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมงานสัมมนาในครั้งนี้ครับ
ค่ะซึ่งการจัดสัมมนาการปฏิรูประบบทันตสาธารณสุขไทยกับร่างพิจารณาศึกษากรมทันตสุขภาพในครั้งนี้นะคะมีการอภิปรายแลกเปลี่ยนความคิดเห็นหลายประเด็นค่ะโดยมีหัวข้อประกอบด้วย3ประเด็นดังนี้นะคะข้อแรกก็คือทิศทางทันตสุขภาพของคนไทยกับยุทธศาสตร์ของชาติด้านทันตสาธารณสุขไทยกับบริบทใหม่ของสาธารณสุขค่ะและในข้อที่2นะคะคือการปฏิรูปทันตสุขภาพหน้าที่ของเราทุกคนกับการมีส่วนร่วมของภาครัฐภาคเอกชนแล้วก็เอกชนไทยค่ะภาคประชาชนด้วยนะคะส่วนข้อที่3ค่ะเป็นการปฏิรูปทันตสาธารณสุขเพื่อความสำเร็จตามยุทธศาสตร์ชาติด้านสาธารณสุขเพื่อทันตสุขภาพเพื่อสุขภาพของคนไทยค่ะซึ่งหลังจากการสัมมนาในครั้งนี้นะคะทางคณะกรรมาธิการการสาธารณสุขวุฒิสภาจะนำข้อสรุปที่ได้และข้อเสนอแนะที่ได้รับนะคะรวมทั้งแนวทางการแก้ปัญหานำเสนอไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อพิจารณาดำเนินการให้การปฏิรูปงานด้านทันตสาธารณสุขของไทยในอนาคตเนี่ยบรรลุตามแผนยุทธศาสตร์ของชาติต่อไปค่ะ
ใช่แล้วนะครับอย่างที่เราบอกไปว่าเรื่องของฟันหรือว่าทันตกรรมต่างๆนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งปัญหาของคนไทยที่สำคัญเหมือนกันโดยเฉพาะ
ถูกต้องค่ะ
ผู้สูงอายุต่างๆแน่นอนว่าอาจจะเป็นเรื่องที่ดีในอนาคตที่ทำให้คนไทยนะครับสามารถที่จะยิ้มสวยฟันขาวและก็แข็งแรงกันด้วยเหมือนกันนะครับ
จะมีความมั่นใจกันมากขึ้นแน่นอนนะคะ